สวัสดีครับผมอยู่เกม Roblox Map Dark Journey Alpha นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G two G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดว่ามีอะไรมาใหม่เข้ามาบ้างนะครับ map นี้เป็น map แนว Dead Rails การผจญภัยที่ไม่มีสิ้นสุด เอ้ย สิ้นสุดดิที่ แปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะพาไปดูนะครับ ผมจะพาไปดูอาชีพที่ผมแนะนำสำหรับคนที่เล่นได้สักพักนะครับ แล้วต้องการความท้าทาย นี่แหละครับ Noble ข้อดีของอาชีพนี้คือ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการที่เราใช้ตังค์ซื้อพวก เอ็น พี ซี นะครับ นี่เห็นไหมก่อนที่ผมจะเข้าไปนะครับ ผมก็จะซื้อเสบียงมีดาบ สิบสอง เล่ม แล้วก็สมุนไพรจำนวนหนึ่งบวกกับด้วยเนื้อนะครับ เพื่อเอาไปเติมม้าให้ได้เดินทางได้ไกลนะครับมา แล้วคราวนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าล็อบบี้ ไม่ใช่หน้าล็อบบี้ดิเข้าเกมมาแบบนี้ครับ ให้เอาทองมาขายที่โบสถ์นะครับ เราจะได้กำไรมาห้าบาทนะครับ เมื่อได้กำไรห้าบาท จากนั้นนะครับก็ให้เราเอาตังค์นี่ ผมแนะนำนะ ให้เอาตังค์ไปซื้อ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ นี่ ผู้ Enchant มันมีชื่ออะไรไหม เขาเรียกว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Blacksmith เออ ซื้อตัว Blacksmith นะครับ จากนั้นตังค์ที่เหลือก็ไปซื้อตัวสาวน้อยคนนี้นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ให้ซื้อมาสองตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอามาวางในรถม้าของเรานะครับ นี่ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าซื้อทำไม ทำไมต้องซื้อ นี่ จากนั้นเราก็เหลือตังค์ประมาณไม่เกินห้าสิบนะครับ ผมแนะนำเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใช้อะไรแน่ จากนั้นก็มาเปิดกล่องนะครับ เพื่อที่จะเอาของที่เราซื้อเข้ามานะครับ นี่ ส่วนผมนะครับก็นี่เลย ดาบ สิบสอง เล่ม ถือเป็นเคล็ดลับนะครับ เผื่อเจอบ่อน้ำก่อน ก็จะได้ไม่ต้องใช้ตังค์ในเกมนะครับ นี่ เพราะตังค์ในเกมแรกๆ มันหาไม่เจอนะครับ ไม่ใช่หาไม่เจอ หายากแล้วก็ไม่สามารถซื้อทันนะครับ เห็นไหมกิโลที่ สองหมื่น โอ้โผล่มาเสย เมื่อโผล่มาเสยนะครับ ผมก็เอาขุนพลที่ชอบเรียกว่าขุนพลนะ เอ็น พี ซี ที่ผมซื้อมาสะสมมาตั้งแต่เมืองแรกจนถึงเมืองที่สองนะครับ ก็ได้ สิบสอง ตัวพอดี ถือว่ารอดตายนะครับ นี่ นี่แหละคือเคล็ดลับนะครับ ทำไมเราจะต้องซื้อดาบ สิบสอง เล่มก่อน แล้วก็ขุนพลแม่นาง ไม่ใช่แม่นางดิพ่อ Blacksmith และแม่นางสาวน้อยนะครับ เพื่อที่จะเอามายัดลงบ่อน้ำนะครับ ให้ครบ สิบสอง คนนั่นเองนี่ยัดลงไปนะครับปึ๊บยัดเข้าไป ยัดเข้าไป นี่เห็นไหมครับ เมื่อครบ สิบสอง คนปั๊บ เราจะได้ขุนพลเทพฮอลลี่คิงมาใช้งานนะครับ ถ้าได้ตัวนี้มาใช้งาน ถ้าไม่เน็ตตัดไฟดัดบ้านบึ้ม <laughs> ยังไงก็เล่นจบครับเว้นแต่น้องจะปวดขี้กลางทางนะแล้วไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วเลยเวลาพอถึงกลางคืนแต่โดนแก๊งดูดเลือดตีตายนะครับอันนั้นก็ซวยไปนะอ่ะมาดูนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือค่ายทหารนะครับค่ายทหารเท่าที่ผมลองเล่นมาตั้ง สามสี่ วันนะครับผมสรุปให้เลย มันจะโผล่ที่กิโลเมตรเห็นเลขไหม สามหมื่น นะครับจากนั้น ก็จะมีโอกาสไปสุ่มถ้าเราไม่เจอ สามหมื่น นะครับก็จะไปเจอที่ หกหมื่น นะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ให้พก เอ็น พี ซี มาเยอะๆหน่อยแล้วก็กระสุนนะครับเมื่อเจอปุ๊บใช่ไหมครับผมแนะนำให้สอยตัวข้างบนก่อนนะครับเพื่อ น้องจะไม่โดนยิงหัวนะครับและปืนที่ผมแนะนำในการยิงหัวมัน ก็คือ ปืนไรเฟิลที่มันยาวๆมันเรียกว่าปืนไรเฟิลไหมนี่ <laughs> นี่ดูระยะนะครับปึ๊บเห็นไหมตายผมไม่แนะนำนะถ้าเรายิงไกลๆอย่าใช้ปืนสั้นนะครับถ้ายิงระยะประมาณนี้ไกลนักนิดนึงนะก็ใช้ปืนยาวแบบนี้นะครับเห็นไหมเห็นตัวเลขไหม หกหมื่น เมตรพูดง่ายๆนะครับสรุปก็คือ ค่ายทหารจะสุ่มเกิดที่ สามหมื่น กับ หกหมื่น โดยประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมลองเล่นมานะเมื่อเจอค่ายทหารนะครับไม่ต้องกลัวถ้าเราพกขุนพลมาเยอะให้เข้ามาค่ายเลยจากนั้นก็ให้หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่เฉยนะครับเราจะโดนยิงตายได้นะเมื่อเราเคลียร์แก๊ง ทหารในค่ายเสร็จก็รอประมาณหนึ่งนาทีจะมีพระเอกขี่ม้า <laughs> ไม่ใช่พระเอกดิทหารข้างขี่ม้านะครับให้ต่อสู้และเอาชนะมันให้ได้นะครับไม่ยากไม่ยากอย่ากลัวถ้าเราพก เอ็น พี ซี เยอะมาอย่างนี้เราก็ใช้ประโยชน์จาก เอ็น พี ซี เลยเอาทำไมหัวทิ่มแบบนี้ดิ <laughs> หัวทิ่มพื้น สงสัยศพน่าจะบังนะครับนี่เราก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับนี่เมื่อเคลียร์ตรงนี้เสร็จ ต่อไป ให้ไปปะทะบอสนะครับปะทะบอสนี่บอสจะอยู่ในห้องลับตรงนี้นะครับไม่ต้องงงให้เอาสิ่งของมีค่าเช่นทองเงิน ไม่ว่าจะเป็นพวกทองที่เป็นรูปปั้นนะครับส่วนทองแท่งให้เก็บไว้นะครับอย่าเอามาโยนตรงนี้นะครับเมื่อเปิดไปได้โอ้ ยังไม่ได้ทัน <laughs> ข้อควรระวังนะครับเมื่อเราเปิด ประตูมันได้สักระยะหนึ่งที่เราจะเข้าไปได้นะเมื่อเราไปใกล้บอสนะครับจะมีเสียง จุดไฟเหมือนไม่ขีดนะให้รีบถอยออกมานะครับไม่งั้นจะตายแบบนี้ได้นะครับอ่า บังอาจยิงข้าพเจ้าเลยต่อไปข้าพเจ้าจะยิงมันนะครับ เปิบเอ้ยทำไมมันไม่ขยับเฮ้ยเฮ้ยโอ้มเอานัดเดียวไม่ตายโอ้ยนัดสองผมตายเลยเอาเขาปรับเลยนะครับ โอ้ย สรุปเลยนะครับบอสได้ปรับแล้วนะครับจากที่ผมเคยยิงครั้งเดียวตายตอนนี้เราจะต้องยิงอย่างน้อยสองนัดแล้วนะครับ ปรากฏว่าสองนัดไม่ได้สองนัดนะครับ เอ็น พี ซี ผมนอแมสเนี่ยได้ตีมันตายแล้วเอามีเสียงค้านะครับเนี่ยแล้วเมื่อเราเคลียร์บอสเสร็จนะครับก็ให้เข้าไปห้องบอสนะครับในห้องบอสจะมีของมีค่าเช่นพวกทองพวกเงินและก็เงินดาบักนะครับนี่เรียกลาบักหรือดาบักดาบักนะครับนี่เอาผมหาทองแท่งโอ้ยไม่ drop ทองแท่งนั้นสำคัญยังไงนี่เดี๋ยวพามาดู เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะครับ เอ็น พี ซี ลับสุดเท่วิธีได้นะครับเราจะต้อง มายิงตัวนี้ให้มันตกลงมานะครับคุกนั่นเองเมื่อเราปลดล็อกคุกก็เอาสมุนไพรให้มันกินนะครับเมื่อเพื่อนต้องการปืนคู่เราก็เอาปืนคู่ให้มันนะครับปืนคู่นี่จะอยู่ในห้องโถงของตรงข้ามห้องบอสครับให้ไปเก็บเอาไม่ใช่ตรงข้ามนี่ข้างๆห้องบอสครับจะมีสองกระบอกเมื่อเก็บมานะครับเราก็เอามายัดให้มันนะครับส่วนทองแท่งนะครับผมยังหาไม่ได้นะครับก็ไว้โอกาสหลังนะครับเดี๋ยวจะมารีวิว เอ็น พี ซี สุดเทพตัวนี้นะครับมาต่อไปจะทดสอบปืนใหญ่จากกรุงศรีให้ดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนจากที่ยิงมาล้านครั้งยิงหนึ่งดอกตายนะครับวงเล็บคือลูกน้องส่วนถ้าเรายิงใกล้ๆผลจะเป็นยังไงโอ้ ย จบการรีวิวปืนใหญ่แค่นี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ